Everyone ready?
โอ้ย
Jump, okay?
เอา
One, two, three. Jump. Jump. Jump.
ปอนผลักลูก
ไม่ได้ผลักนะตีเฉยๆให้ลง
อีด เอาไหนใครจะกระโดดอีกไหม
มาเร็วๆขึ้นมาเร็ว
เอาเร็วใครจะกระโดดอีกไหม ปัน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 กระโดดปันปันต้องกั้นหายใจตอนกระโดดด้วยสิคะ
มันโชว์เลยโชว์ด้วยนะ โชว์ด้วยนะกระโดดยังไง one two three มาดู
เอาเบบีอีกเอาเบบีเอาอีก
เขาก็เริ่มไปบีโดดแล้ว
เจ๊เจ๊นี้ค่ะ
jump baby jump jump
จ้ำจ้ำปอนไม่ต้องตบสิ
ไป jump jump เข้ามา jump
<laughs> ไปไหนไม่เอาลูกเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
ไปไหน ไอ้ jump jump jump
จ้ำก่อนแล้วจ้ำจ้ำ
go go ดีเจมา jump ให้ดูหน่อยเร็ว เอาจะให้ baby ดูนะ baby watch เจเจ jump baby jump โอเค one two okay you two you next one two one two come on ready one two three go
Go go go
go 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 เรียน
เล่นเล่น เดี๋ยวก็เดินกลับมาจ้ำเองอะ
มีสองแล้ว
น้องไปไหนอะเจ๊ เจ๊ อี